หลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าการวางแผนการเงินส่วนบุคคลเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความท้าทาย แล้วก็อาจจะมีความเหนื่อยใจอยู่บ้างใช่ไหมคะ บ่อยครั้งเรามีเป้าหมายในชีวิต แต่เราไม่ทราบว่าเราจะวางแผนการเงินให้บรรลุเป้าหมายนั้นได้อย่างไร รวมไปถึงการที่เราไม่รู้จักเทคนิคการทำบันทึกบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างถูกต้อง การที่เราไม่รู้ว่าเราจะประหยัดภาษีได้ยังไง เราไม่เข้าใจเรื่องของสินเชื่อหรือดอกเบี้ยว่าคำนวณอย่างไรนะคะทำให้เรามีความท้อแท้ในการวางแผนและการจัดการการเงินของตัวเราเอง วันนี้อาจารย์เบนมีคอร์สพิเศษสำหรับคนที่อยากจะเริ่มวางแผนจัดการการเงินสำหรับตัวเองนะคะ นั่นก็คือคอร์สออนไลน์ คู่มือวางแผนการเงินฉบับมือใหม่สำหรับ First Jobber นั่นเองค่ะ เราเริ่มต้นด้วยการทำความเข้าใจเกี่ยวกับการวางแผนการเงินก่อนนะคะ เช่น เราต้องเข้าใจในเรื่องของการกำหนดเป้าหมายในชีวิต และเราจะวางแผนการเงินเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั้นได้อย่างไรนะคะ เราจะต้องวางแผนในเรื่องของการเสียภาษี เราจะได้ประหยัดเงินในการเสียภาษีนะคะ เราทำการบันทึกบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ เราเรียนรู้ในเรื่องของการบริหารจัดการหนี้นะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องอื่นอีกมากมายเลยค่ะ เรียนแล้วรับรองการวางแผนการเงินส่วนบุคคลก็จะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคุณอีกต่อไปนะคะสำหรับคอร์สเรียนออนไลน์ การวางแผนการเงินฉบับมือใหม่สำหรับ First Jobber อย่าลืมสมัครเรียนกันที่ Mahidol Channel Academy นะคะ
เพิ่มทักษะและความรู้ เพิ่มความก้าวหน้าในอาชีพและคุณภาพชีวิต กับ Mahidol Channel Academy โดยมหาวิทยาลัยมหิดล
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน